นักฟุตบอลดีกรีกองหน้าทีมชาติเสียชีวิต หลังวูบหมดสติคาสนามในวัยเพียง 28 ปี นับเป็นเหตุการณ์สุดช็อกโลก หลังเกิดเหตุนักฟุตบอลเสียชีวิตคาสนาม ด้วยวัยเพียง 28 ปี ขณะที่เขากำลังลงทำการแข่งขันแมตช์สำคัญให้กับทีมอยู่ ในลีกอัลเบเนีย กับเกมที่พบกับปาติซานี เมื่อวันเสาร์ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา โดยนักฟุตบอลคนดังกล่าว คือราฟาเอล ควาเมนา กองหน้าเอ็กตาเนีย ทีมในลีกอัลเบเนีย หลังจากหมดสติลงกลางสนามระหว่างแข่งขันกับปาติซานี ซึ่งทำให้ต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วน และเกมก็ถูกยกเลิกไปกลางคัน เช่นเดียวกับทุกโปรแกรมของลีกอัลเบเนียสัปดาห์นี้ ถูกเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดด้วย กระทั่งล่าสุดเป็นที่ยืนยันจากทั้งลีกอัลเบเนีย และสมาคมฟุตบอล ว่าดวาเมนาเสียชีวิตในระหว่างทางนำส่งโรงพยาบาล โดยที่แพทย์ไม่อาจยื้อชีวิตของกองหน้ากาน่ารายนี้เอาไว้ได้ เขาเสียชีวิตหลังเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันสำหรับราฟาเอล ดวาเมนานับเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของเอ็กนาเตียซีซั่นนี้ หลังจากยิงไปแล้ว 9 ประตูนำดาวซัลโวของลีกอัลเบเนีย